พี่เพียนน้องกาแฟเอารถที่มาที่ได้ไหมอันนี้
ได้
เฮ้ย ทุกคนกาแฟเอา รถถีบมา
ไม่
ต่อ
เออได้ แกกำลังคิดตัดหรือไม่
มันมาทางรถมารถโง่
รถอย่างเท่อะ คุณเก้า
ไม่ว่า อีซูซุรุ่นกลาง
นี่แต่ส่งมันขายโตโยต้าเลยแต่ไม่ใช่นะ
มัน
โตโยต้าคาตี้
มันรุ่นเหมือนขายของพี่เลยอะ
ลุยของโคโรต้าเฮ้ยได้คลิปนะ
มันรุ่น อีซูซุรุ่นกลาง
เดี๋ยวคนเลยลงจริง
จริงนะ
มัน
ไม่ได้ยินเสียงว่าไม่ใช่ใช่ไหมไม่ได้ยินเสียงไม่ได้ยินเสียง
เออ ได้ยิน ได้ยินได้นี่เตะได้ตรงนี้
ไอ้ไม่ไปมันว่าเผื่อไหม
โอ้ยแล้วไม่ต้องอ่านคลิปไปด้วยนี่
แม่ไม่ไปมันว่าเผื่อ ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวลงเก็บจริงได้นาน
เออลงเลยลงเลย ไปกอดคอเลยแม่งความอาเลยตูดแล้วแม่งใต้ตูดมังกรกัน
แม่ข้าวดิ
เร็ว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 เอาเลย
มองไม่เห็นมองไม่เห็น
แม่งตบหัวเพื่อนเขา
แล้วทอดกางเกงมึงใส่อะ
พี่เกรกนี่แม่งตบหัวกูตบกลับเลี้ยวนะแม่ง ควาย
กูไม่ได้ตบนะ
เล่นเบอร์เบอร์
ไปบ้านเอิร์ดไป
นี่แม่ง
ไปบ้านเอิร์ดไป
เล่นเบอร์เบอร์
พี่ไม่ได้แกล้งนะไอ้พวกนี้แกล้ง
แล้วพี่ไม่เหรอ
ตบหัวกูแม่งเล่นเบอร์เบอร์ไปตบกลับกูบอกกูไม่จะยอมนะ
ไปบ้านเอิร์ดเดี๋ยวตอน